เรียบร้อยแล้วครับ น้ำใส่แล้วเรียบร้อยครับนี่ น้ำใส่คุหนึ่งพ่อครับ ครับเอาเฟี้ยง เอากระเบื้องมาใส่ให้เรียบร้อยครับ มาเบื้องปูครับสวัสดีครับพี่น้อง ส่องไปสปูทุกคนครับ วันนี้พอกับผมครับเบาอ่ำครับพงศธร พันหล้อนะครับ หลังจากที่เราไปขุดปูมาแล้วพี่น้อง เราไม่ยังพ่นในเห็ดหม่องปล่อยมันครับหม่องขังมัน อันนี้ผมขุดมันล่องเลี้ยงครับผมกำลังเห็ด หม่องเลี้ยงอยู่ครับ วันนี้วัสดุที่ผมใส่กระเบื้องครับนี่ครับ เป็นกระเบื้องแตกนะครับ เป็นกระเบื้องแตกที่เปลี่ยนออกนะครับ นี่ครับ กระเบื้องอยู่ประมาณ เมตร20นะครับเกือบเมตร20ผมมาตัดเครื่อง60นะครับเอามาตัดกันครับ นี่ก็เป็นที่ผมตัดไปแล้วนะครับนี่60เส้นนะครับ ผมก็จะเอามาทาบสิครับ ทาบแล้วก็เอานี่ขีดครับ ขีดเครื่องไว้ครับ นี่เป็นแบบครับ ไปเทวัดแล้วก็ตัดนะครับ นี่ครับเส้นกึ่งกลางครับ เอามาตัดครับพี่น้อง โอ้ เรียบร้อยครับนี่ครับ หลังจากเราตัดแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดก่อนครับแล้วเราจัง ไปว่างครับผม ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมมาตัดแล้วนะครับ ผมก็ว่างเลยประมาณฝั่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาเบิ้งครับผมสีว่างเลยนะครับ ครับผมก็จะขุดร่องประมาณนี้ครับบ่ให้มันกว้างแห้งครับนี่ ขุดร่องประมาณนี้ครับ แล้วก็ เอาลงสิครับนี่ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ มันจะ แผ่นกระเบื้องเขาได้พอดีนะครับนี่ กระเบื้องที่ผมใส่เป็นกระเบื้องเก่าครับนี่สังเกตว่าจะมีห้อยแตกเลยครับ แตก ก็เป็นกระเบื้องจากที่ สร้างเขาเจ้ามาเปลี่ยนให้นะครับลมพัดหลังคาออกตอนหน้าฝนนะครับนี่เป็นบ่อที่ผมเห็นครับบ่อน้ำ นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นะครับเดี๋ยวเรามันลุยเลยครับ นี่ครับแตกเลย ครับพี่น้องตอนนี้ผมกบถมทั้งขางถมทั้งในหมดแล้วครับ นี่ครับแต่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับนี่บ่อเลี้ยง ปูครับ นี่เป็นอ่างน้ำแล้วก็ชมที่เอาเฟี้ยงมาใส่แล้วก็เอา เศษกระเบื้องแตกๆมาใส่ครับเศษกระเบื้องแตกๆเอามาใส่นะครับ ครับเราเบิ่งต่อไปครับ ครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับนี่ฟิง เรียบร้อยแล้วครับ น้ำใส่แล้วเรียบร้อยครับนี่ น้ำใส่คุหนึ่งพ่อครับ ครับเอาเฟี้ยง เอากระเบื้องมาใส่ให้เรียบร้อยครับ มาเบื้องปูห้องครับบัดเนี่ย ชึบ อันนี้เป็นตัวปูแม่ครับ ที่ไปขุดมานะครับ นี่ปูเถิกปูเถิกวันนี้ฮะนึกก่อน นี่ปูเถิกครับ นี่ปูแม่ นี่ครับนี่ปูแม่ มาครับเอามาปล่อยกันเลยครับ เดี๋ยวผมปล่อยปูเสือก่อน ไอ้ชึบชึบชึบ ปล่อยยิงสีเลยครับ แล้วก็ มาเอาปูเมียเฮาลงครับ นี่ครับปล่อยคนละฟัง อึบ นี่ครับ ลงน้ำแล้วพี่น้อง ลงเด่นน้ำแล้ว เอาแต่ปล่อยลงน้ำเลย อึบ โอ้ย โอ้ยดองแตกหลอดบ่เนาะพี่น้องเลย ตัวนี้ก็ขาหลุด <laughs> แจ็คสิหลอดบ่หลอด เอายังมาพี่น้องพุ่นเบิ่งด้วยโอ้ยพี่น้องเขาลบหมดแล้วครับ เขารีหมดแล้ว เดี๋ยวผมก็สิไปหาขุดมันเพิ่มอีกอยู่ครับ นี่ครับ ปูเถิกลงน้ำไว้เลยวะ เอาครับ มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ครับ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ